สมช.ประเมินคนมาม็อบลดลง ประวิตรกล่าว ถือเป็นสัญญาณที่ดีของรัฐบาล พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ รายงานถึงสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มราษฎรว่า ขณะนี้จำนวนผู้ชุมนุมเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยผู้เข้าร่วมชุมนุมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน คนต่อครั้ง ซึ่งสมช.ในการชุมนุมแบบดาวกระจาย มีผู้เข้าร่วมชุมนุมไม่เกิน ห้าหมื่น คน ซึ่งแบ่งเป็นชุมนุมในพื้นที่กทม.ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน โดยจำนวนผู้ชุมนุมเพิ่มสูงขึ้น สูงสุดคือวันที่ สิบแปด ตุลาคม เหตุจากที่มีการสลายการชุมนุม โดยเจ้าหน้าที่ใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูง เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม และในต่างจังหวัดมีผู้ชุมนุมประมาณ สามหมื่นสามพัน คน และคาดว่าจำนวนผู้เข้าร่วมชุมนุมมีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆ สิ่งที่น่ากังวลก็คือการที่กลุ่มปกป้องสถาบันและกลุ่มราษฎรต่างฝ่ายต่างออกมาชุมนุมพร้อมกัน เกรงว่าอาจจะเกิดการปะทะและเผชิญหน้ากัน จึงต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างมาก สำหรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.ประเมินจำนวนผู้ชุมนุมทั่วประเทศ มีมวลชนลดลง ถือเป็นสัญญาณที่ดีหรือไม่ว่า ตนไม่ได้เป็นผู้ประเมิน แต่เป็นสมช.เป็นผู้ประเมิน ส่วนจะมีแนวโน้มที่คลี่คลายของสถานการณ์หรือไม่ ตนไม่ทราบ แต่ไม่ได้มีการส่งคนไปเจรจา ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของรัฐบาล ส่วนกรณีที่นายกรัฐมนตรีสั่งให้คุยกับ ยี่สิบห้า สส พรรคพลังประชารัฐ เพื่อให้ถอนชื่อหลังร่วมลงชื่อส่งสาร ตีความร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ พลเอกประวิตรระบุเพียงสั้นๆว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้บอกอะไรตน